คนรู้บางคนไม่รู้เป็นไข้เลือดออกอยู่โอกาสตายสูง
องค์การบริหารส่วนตำบลนครเดิฐ ขอเชิญพี่น้องเข้าร่วมรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกและใส่ทรายอะเบท ในกิจกรรมโครงการรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกตำบลนครเดิฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยองค์การบริหารส่วนตำบลนครเดิฐนำโดยนายรุ่นขวัญนาค นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนครเดิฐ ร่วมกับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนครเดิฐ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านหนองแห อสม และอาสาสมัครในพื้นที่ตำบลนครเดิฐ แจ้งกำหนดการ ในโซนใต้ วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมู่ที่ เจ็ด บ้านฟักคอง หมู่ที่ แปด บ้านหนองแหนใต้ และวัดหนองแหน ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมู่ที่ หนึ่ง บ้านหนองแหนเหนือ หมู่ที่ ห้า บ้านปักอ่าว หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านเนินกระเชา โซนเหนือ ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมู่ที่ สาม บ้านบึงสวย หมู่ที่ สิบ บ้านบึงเจริญ และวัดบึงสวย วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมู่ที่ สอง บ้านหนองจันทร์ หมู่ที่ เก้า บ้านหนองซ่าน และวัดดงจันทร์ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมู่ที่ สี่ บ้านบึงงาม หมู่ที่ หก บ้านนิคมพัฒนา และวัดบึงงาม และกิจกรรมในวันนั้น ร่วมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ การป้องกันโรคไข้เลือดออก และควบคุมโรคไข้เลือดออก ใส่ทรายเบรกพ่นหมอกควัน คว่ำภาชนะน้ำถังกระมัง การดำเนินงานพ่นหมอกควัน อาจจะมีเวลาการเปลี่ยนแปลงได้อย่างเหมาะสม อย่าวางใจไข้เลือดออก อันตรายกว่าที่คิด ไข้เลือดออกโรคติดเชื้อที่มีสาเหตุมาจากไวรัสเดงกี ซึ่งมียุงเป็นพาหะ อาการมีไข้สูง สามสิบแปดจุดห้า องศา ถึง สี่สิบเอ็ด องศา ประมาณ สองถึงเจ็ด วัน อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ มีจุดเลือดตามตัว เมื่ออาการรุนแรง เหงื่อจะออก มือเท้าเย็น อาจถึงช็อกและเสียชีวิตได้ สัญญาณอันตรายก่อนเกิดภาวะช็อกคือ ไข้เริ่มลด ข้อควรระวังและการป้องกัน หนึ่ง สำรวจบ้านหรือรอบบ้านไม่ให้มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย สอง เมื่อมีอาการผิดปกติ ให้รีบไปพบแพทย์ หากอาการไม่ดีขึ้นถึงสองวัน ให้กลับมาพบแพทย์อีกครั้ง สาม อาการจะชัดเจนขึ้นในวันที่สามและวันที่สี่ ต้องอยู่ใกล้ชิดแพทย์ ด้วยความปรารถนาดีจากนายดุลขวัญนาค นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนครเดิฐ
ไม่ให้เป็นไข้เลือดออก ไม่ให้เป็นไข้เลือดออก